สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่เขามาต่อหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ เราก็มาต่อ อี พี สองกันครับผม มาลุ้นมาชมกันพี่น้องว่าสิหมานเฮ็ดหยังเนาะครับผม ลุยกันเลยครับผม
ค่ะ
อุ้ยขึ้นมาอีกเด้อครับเบิ่งกำลังขึ้นเป็นเต็มๆเลยเนาะ
กำลังขึ้น จ้ะ
อุ้ยดอกงามแฮงเลย
ต้องไปอ่ะ
อุ้ยดอกงามเลย แกงกำลังแสบด้วยพี่น้องรสชาติออกหวานครับผม
เห็นบ่นี่นี่
โอ้ยนี่เบิ่ง
สุดยอดเลย
กลุ่มใหญ่เลย โอ้ยเก็บดีที่สุดเดือน
ขาออกเลย
จะได้ก็สร้างความงามอีกก่อนเด้อ โอ้ยพี่น้อง งามแฮงงามแฮง กำลังขึ้นใหม่เลยเนาะกำลังอ่อนๆเลย
จ้ะมันค่าหักค่าเครื่อง
อีกดอกนึงครับผม
เดือนนี้คนคนกำลังขึ้น
อืมขึ้นหลายแห้งกำลังขึ้นแล้ว นี่ครับผม เก็บไปเสเดือนตัดขาเนาะ
นี่ไอ้
อุ้ยนี่ทับทับแล้ว เก็บเลย
โอ้ยดูคน
ยาวไปเลยพี่น้อง
ตั้งไหนตั้งนั้นบ้างบ่
นี่ลงบางเออ
นี่จ้ะ
ขึ้นไม้เลยครับ
โอ้ย
โอ้ยลูกมันกำลังขึ้นพี่น้อง เต็มเลยครับนี่
โอ้ยดอกหญ้า
มันกำลังขึ้นไม้นี่สู้ขึ้นบ่ได้เลยเด้ ต่อเนื่องครับมาเป็นกลุ่มด้วยพี่น้อง ขอเป็นกลุ่ม ดอกงามเลยครับผม เก็บให้เสาเดือนตัดขาเนาะ ดอกนี้ครับผมพี่น้อง
นี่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 เด้อนี่ดอกนึงเห็น
ไข่เห็ดขาว
นี่ครับผมพี่น้อง
กูเลยเห็นความหนึ่ง
โอ้
ป๊าด
ยเป็นแถวครับนี่
นี่ ยาก็เห็นดอกขุ่นตัวก็สิเหยียบลูกหมดโอ้ยตา
กลุ่มหนึ่งเลยพี่น้องกลุ่มใหญ่ด้วยครับ อืม
นี่จ้ะ
พี่มาพี่ครับ ต่อเนื่องครับผม อืม
อื้อหือ
มาอีกสามดอกครับ ดอกกำลังงามเลยกำลังแข็งแสบๆด้วยครับ ตาแข็งๆกรอบๆ
โอ้โห
งามแห้งเนาะ
จ้ะโอ้ยตัวหน่อย
มันตัวหน่อยเป็นขืนขึ้นน้องนี่
มันสู้ถือกับเป็นจังสี่เลยนะเนาะค่ะ
ตัวหน่อยขืนเต็มเลยกำลังขืนได้เห็ด โอ้ยกลุ่มใหญ่แห้งเนาะสะเดือนกลุ่มเนาะ
จ้ะกลุ่มเดียวว่าหันได้ไปไสเด้อค่ะนี่
กลุ่มเดียว ต่อเนื่องเลยครับผม
อืม นี่
โอ้ยตรงนี้เกิดแบบ
อืมเอาออกอย่างนี้เด้อจ้ะ มัดจ้ะ
อืม ต่อมาผีครับผมเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเด้อ
พี่
นี่ ให้เราสาวเดือนเก็บเลย
เก็บมานะ นี่นะ
เก็บมาเลยครับอืม ให้สาวเดือนตัดขาเนาะ อุ้ยนี่หน่อยคนเต็มเลยกำลังขึ้นเลย
นี่
อืม นี่สาวเดือน เก็บมาอุ้ย อุ้ยดอกงามๆเลยเนาะ
ขาขาวๆเนาะจ้ะ
งามแห้งเนาะตาเสียบแห้งเนาะ
จ้ะ อืม มันมีดินเลย ขากับหักหอมโอ้มันขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่าเป็นใหม่
อืมนี่เชือกมันยังเสียวอยู่เลย
อืมกบไว้ให้สาวเดือนด้วย
โอ้โหจ้ะจ้ะ เนี่ย ว้าย
ตัวเหลืองเนาะ
จ้ะ
กลุ่มเดียวท่านได้ไปใส่เลยได้หน่อย
งามพี่
ถึงบัวหาสิบดอก
ไก่
ค่ะ
เห็ดอะไรนะ
ผึ้งหวาน
อืมน่ารักจริงๆเลย
เห็ดแสบนะพี่น้อง
ว่าแดดแดดซอง
อืม ยุงกัด เราคนเก็บมาเลยช่วยด้วย
เห็ดผึ้งขมจ้ะ
อุ้ยงามแห้งเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้องงามดี
หอมเลย
งามแห้งครับ
ขามันหัวกินเลยจ้ะ อืม นอนละ
ครับพี่น้องอุ้ยดอกงามแห้ง เก็บไปสะเดือนตัดขาเนาะครับ เก็บไปดอกงามเลยนะ นี่ โอ้ยงามแห้งงามแห้งครับ งามแห้งขนาด นี่ครับ ให้สะเดือนตัดขาก่อน ดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้โหขาเลย
อุ้ยดอกงามๆเลยพี่เนาะ
จ้ะ ปาดจ้ะ โอ้
อู้งามแฮงครับเลย
โห
ขาเพิ่นออกสีแบบหวานๆเลยเลย
อืม
เป็นคือน้ำตาลเนาะซึมๆ
หวานมากเลย
ดอกงามเลยเนาะ มื้อนี้เบาฝนกับสาวเดือนหมานแห้งเด้อพี่น้อง ขึ้นใหม่ๆล้วนๆนะครับ
อืม
อืม คุณอาเอิ้นหาแล้ว ก็ก็ก็คาดเป็นใหม่ นี่ครับน้องอุ้ยงามแห้งงามแห้งงามเลย
โอ้โหอันนี้สวยมากเลย
วันนี้คัดเนื้อเลยพี่น้องคัดแบบงามๆเลย
อืมจ้ะ
อืม
อืม
เป็นกำลังใจเบาฝนสาวเดือนนี้เด้อครับผม ติดตามรับชมน้ำเด้อครับผม นี่
อืม
มีแต่ดอกงามๆเครื่องแสบเลย
ดอก
อีกตัวเนื้อครับผม
ขาขาวขาว
พอพอเป็นกลุ่มครับ มันคือเป็นกลุ่มเลยเฮ็ดนี่ครับ
เบิ่งทีละเสือเขาพี่น้อง
อืมกำลังขึ้นนี่เลย กำลังขึ้นใช่ไหม
กำลังขึ้นนะ
กำลังขึ้นเต็มเลย
อืม งัดเอาขาเลยจ้ะเบิ่งทีละ
อืมขาหลุดมือหลุดดูบ้าง
จ้ะ
มือหลุดออกเอ้ย
อืม
โอ้ยตอนนี้กำลังขึ้นใหม่เนาะ นี่ โอ้ยขึ้นกลุ่มเลย นั่นเจ้าเดือนโอ้ยเจ้าเดือนโอ้ย
ไหนนะบ่เห็น โอ้ย บ่เห็นค่ะบ่เห็นดอกเนี้ยเห็นดอกเดียว อืม
กินข้าวเหนียวอิ่มแล้วก็เซตตาบ่ค่อยดีเลยพี่น้อง หนังทองเริ่มย่อน
โอ้ย
โอ้
ตา
หนังโอ้หนังตาเริ่มย่อน
บังมืดเลย
ต่อเนื่องพี่น้องต่อเนื่องครับผม
ผู้อยากซาเนี่ยอันอันก็เกาะเสือไว้ดีโพด น้ำก็ได้
โอ้ยพี่น้องนะครับกำลังขึ้นโอ้ย กำลังขึ้นเต็มเลย ตัวหน่อยแห้งบ่เอาด้วยครับ ต่อเนื่องครับผมผมเจ้าเดือนเห็นแล้ว นี่ครับพี่น้อง ยาวๆต่อเนื่องเลยครับผม
กลุ่มเดียวหน่อย
กลุ่มเดียวกลุ่มใหญ่เลย กลุ่มนี้จักดอกใช่ไหม
เกือบยี่สิบดอกจ้ะ
เกือบยี่สิบดอก
เสียงเกือบบูดนิดแอด แสง เห็นชัดว่าน่าจะแสง
กลุ่มเดียวท่านพี่สายได้พี่น้องอุ้ยหลายครั้งเลย
เบิ่งตรงน้องอยู่อุ้ย
เถื่อเต็ม
อืมดอกงามเลยจ้าอุ้ยอันนี้ยังกินขาเนาะ จ้ะ
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยงามเลย
อืม งามแห้งเนาะ
นี่จ้ะอีกดอกนึง
ผู้ที่ลองนึงได้เป็นสาวเดือน
อ่า
เก็บมาเลยสาวเดือน
จ้า
อืมงามดีเนาะ
อืม ปาดขาแม่
ครับผมพี่น้อง
นี่สีสันเนาะ
อืม
นี่เฮ็ดนี่เป็นสีสันที่สวยงามเลย
อืม
นี่จ้ะ อืม
อืมผึ่งบ่อยขึ้นไม้พี่น้อง งามๆเลย ไปทางสาวเดือนอีกดอกนึงครับ ตอนเหงือกเลยเนาะ จักดอกเนาะสี่ดอกห้าดอกเนาะ
โอ้ จ้ะ น้ำอ้อยคือขาขน
ดอกงาม
นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ
ทางสาวเดือนดอกนึง
ที่ไอดอกหนึ่ง
โอ้ยแต่ต้องมีได้สาวเดือนมัน
นะคะ
สองดอก อืม
อืม
สาวเดือนดอกนึง คือน้ำอ้อยครับผม อือ งามแห้งอ่อนๆเลยครับ
จ้ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะ
ครับผม อุ้ยน้ำเกาะ
เกาะเสือจ้ะ
ขาเสือเลย
โอ้เอียงมันนี่
อุ้ยขาแห้ง อุ้ยงามแห้งเลย
แดงก็เดินสีแดง
อืม
นี่เดี๋ยวนะ
ดอกงามเลยเนาะ
เก็บม้วนม้วนมันนี่พี่น้อง
เก็บม้วนแห้งพี่น้องนี่
หน่อยว่า หน่อยแล้วนะได้อยู่ค่ะ
หน่อยดอกนั้นในข้างใน นี่
มาพี่จ้ะ
ต่อเนื่องครับผม
มาพี่ด้วยค่ะ
เบิ่งทางสาวเดือนนี่ครับผม ดอกใหญ่เลย งามเลย
เห็ดมันนี่กำลังงามมืออื่นก็ได้เก็บเนาะจ้ะ
อืม
มืออื่นก็ได้เก็บอีกเด้อค่ะ
กำลังขึ้นมา ครับผม
อือหือ
เกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะ
จ้ะ
เห็นดอกนึงที่เห็นหลายดอกนะครับ
ดีดเลยดีด
เป็นกลุ่มครับผม
อือหือแต่เสียดาย
ลูกน้อยเพิ่น
อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้ขา
ขายาวเลย ครับผมเก็บแต่งสามเดือนนะ อืมสุดยอดเลย
อืม ลูกหนึ่ง
อืม ผมตอนนี้ครับผมพี่น้อง พออีกกลุ่มหนึ่งด้วยครับนี่ดอกดอกหนึ่งข้างใน
โอ้อยู่ข้างใน ไหนอ้าวไม่เห็น
อยู่ใต้ต้อเนาะ งานเด็ดเปิดเป้าก็เห็นเลยที่พี่น้อง
อุ้ย
นั่นใต้ต้อครับ
เราบ่ค่อยเปิดเนาะ
อืมมาเปิด ต้องเปิดเบิ่งก็เห็นคือไว้ เห็ดปวกหน่อยก็มีพี่น้อง
เงี้ย
เอาพ่อแม่น
<laughs>
นี่ครับผมโอ้ยงามเลย
โอ้ตำตำตำ
มันจะได้ดอกรุ่นนี้ หล่นตาเลยครับนี่
แดดซองไงได้จ้ะ
แดดส่อง เป็นประกายสวยงามมาก นี่ครับผมตอนเหนืองครับยาวๆมาเลย นี่เห็ดขานกยุงพี่น้อง เอ๊ะขานกยุงหรือขานกเจ้าเนาะนี่เนาะ
โอ้สูงเนาะ
คือขานกเจ้าเอง
ผมของจีนสองดอก
นี่ครับผม
อืมอ่ะ
โอ้งามแหงเนาะ
โอเคจ้ะ
อุ้ยอ่อนๆเลยครับผม
นี่นี่นี่ไอ้
พูดเก็บมาเดือน ขึ้นมาข้างบนนะครับตอนเหงาไว้พี่น้อง
โอ้
ออกกลุ่มยังไงนะครับหมุนออกแต่กลุ่มยังไงเลย เอาผีก็ได้พี่น้องเด้อ ตัวนี้เรียกว่าผลเก็บให้เช้าเดือนเพิ่งเขาบ่ถึง ตอนนี้ครับผม ใส่ทั้งผีอีกเช้าเดือนข้างใน เขาบ่ถึงก็พี่น้อง
ไอ้อะ ไอ้
เขาไปบ่หอด
ไอ้ดอกใด
กำลังขึ้นใหม่ เก็บมวนแห้งด้วยครับมือนี้ แต่ก็คือว่าแล้วเนาะเหนื่อยสุดยอดคือกัน
เดี๋ยวเอา
มา ห่อน
อืมพี่น้องอยู่ข้างต้นไม้
งามแห้งตรงดีเนาะ
ปาดนี่ค่ะ
นี่ครับผม
นี่มัน
เห็นเลยดีว่ะ
นี่ได้ได้ได้ขาเราเดือน
นี่มันใบแล้วมั้งเนี่ย
ดอกบานมัน
นี่ค่ะ
แต่ว่าดอกกินได้อยู่ดอกกินได้ดอกกินได้
โอ้ได้อยู่ค่ะ
เออ ได้แข็งแข็งอยู่
เห็นเป็นแผลก็เลย
ครับผม
อืมงามแห้งจ้า
อุ้ยขามันเป็นอันนั้นเลยเนาะขามันเป็นออกคือน้ำตาลนะ
เห็ดผึ้งใหญ่ตัวนี้
เบิ่งขาขาให้เบิ่งเนี่ย
นี่จ้ะ
มันไกลๆพี่น้องมันเป็นเป็นสีคือน้ำตาลเลย
สวย
หวาน นี่ครับผมพันใหญ่
อืม พันผึ้งเขาดงใหญ่เนาะค่ะ
แกงหวานๆเลยพี่น้องหวานกรอบ
อืม
หมากมาก็หาผัวละ
อืม
อุ้ยงามแฮงเนาะ
อืม
บ้านผึ่งนกยุงเลย
อืมจ้ะ
แต่บ่แม่นเด้อครับผึ่งเขาเด้อพี่น้อง
ผึ้งเขาค่ะ
ครับพี่น้องมีผลงานบ่ผลกระเสาเดือนรอบสองเด้อครับผม อี พี สองเนาะครับผม เก็บแป๊บนึงแหละครับประมาณ แต่บอสุโมงเนาะสุโมงกว่าๆเนี่ยมั้ง
จ้ะ
ฝนที่ตกครับพี่น้อง เบื้องฝ่านะครับเหมือดตึ๊บเลยนี่ฝนที่ตกบรรยากาศโดยรวมนะพี่น้องนี่มืดครึมแล้วครับ ฝนกำลังมานะครับ คือสิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องถอยมาหารถแล้วครับผมกลับบ้านครับ จะได้ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้อีสานบ้านนาพาลุยด้วยครับ บ่าวฝนสาวเดือนด้วยครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยครับผม ครับวันนี้ขอตัวลาพี่น้องกลับบ้านก่อนด้วยครับผมฝนไหลดากมาแล้วพี่น้องตกแท้ๆละ ครับผมสวัสดีครับ ชาวเดือนนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
หยุดหลายวันพี่น้องหยุดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์เลยครับผม
กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน
ครับผมกลับบ้านกันครับ